วันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2556 เวลา 8:50 น.ตามเวลาท้องถิ่นของราชอาณาจักรนอร์เวย์ ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับ ไปพิพิธภัณฑ์สวาลบาร์ดทอดพระเนตรนิทรรศการประวัติความเป็นมาของการค้นพบหมู่เกาะสวาลบาร์ดและการสำรวจขั้วโลกเหนือของนักสำรวจในยุคต่างๆที่มีการจำลองสภาพแวดล้อมทางภูมิศาสตร์ของสวาลบาร์ด สวาลบาร์ดเป็นหมู่เกาะและเป็นดินแดนเหนือสุดของนอร์เวย์อยู่ในเขตอาร์กติก นิทรรศการในพิพิธภัณฑ์แสดงความสัมพันธ์ที่ใกล้ชิดกันระหว่างธรรมชาติกับวัฒนธรรมการดำรงชีวิตของมนุษย์ในช่วง 400 ปีที่ผ่านมามีบ้านจำลองแสดงสภาพชีวิตความเป็นอยู่มีเครื่องใช้เครื่องแต่งกายรวมทั้งกับดักและอุปกรณ์ล่าสัตว์ต่างๆที่อาศัยอยู่ในแถบอาร์กติกเช่นหมีขั้วโลกสุนัขจิ้งจอกอาร์กติกกวางเรนเดียร์และสัตว์ทะเลเลี้ยงลูกด้วยนมเช่นวาฬโลมาแมวน้ำและวอลรัส ส่วนสุดท้ายแสดงประวัติความเป็นมาของการทำเหมืองถ่านหินที่สวาลบาร์ดตั้งแต่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1 มาจนประมาณปี 1962 หลังจากนั้นสวาลบาร์ดได้พัฒนาไปสู่การเป็นชุมชนเพื่อการทำวิจัยเรื่องสิ่งแวดล้อมและสภาวะของขั้วโลกที่สำคัญที่สุดแห่งหนึ่งของโลก เมื่อทอดพระเนตรพิพิธภัณฑ์แล้วทรงฟังบรรยายสรุปกิจการของธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกสวาลบาร์ดที่ตั้งขึ้นเมื่อปี 2551 กระทรวงเกษตรและอาหารของนอร์เวย์ดูแลเป็นธนาคารเก็บรักษาตัวอย่างเมล็ดพันธุ์พืชโดยเฉพาะอย่างยิ่งธัญญาหารที่มีความหลากหลายทางชีวภาพจากประเทศต่างๆทั่วโลกเพื่อให้รอดพ้นจากการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศโลกในกรณีเกิดภัยธรรมชาติหรือสงครามให้ประชากรในอนาคตมีพืชพันธุ์ธัญญาหารต่อไป ที่ธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงพระดำเนินลงอุโมงค์ที่เจาะลึกในภูเขากว่า100 เมตรไปทอดพระเนตรห้องเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ ธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกตั้งอยู่ที่เกาะสวาลบาร์ดเพราะเป็นสถานที่ปลอดภัยไม่เสี่ยงต่อภัยธรรมชาติทั้งแผ่นดินไหวน้ำท่วมรวมทั้งสงครามมีห้องเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์3ห้องอยู่ใต้ดินที่น้ำแข็งจับตัวอุณหภูมิประมาณ -3-4 องศาเซลเซียสการเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ไม่ให้เสียต้องใช้อุณหภูมิ -18 องศาเซลเซียสมีชั้นวางสำหรับเก็บเมล็ดพันธุ์ที่เก็บไว้ในห่อปิดผนึกตามที่ผู้ต้องการให้เก็บรักษาจัดส่งมาแต่ละห้องสามารถเก็บรักษาเมล็ดพันธุ์ได้ถึง 1.5 ล้านชนิดแต่ละชนิดมีประมาณ 500 เมล็ด ธนาคารแห่งนี้จึงเก็บรวบรวมเมล็ดพันธุ์ได้มากถึง 2.25 พันล้านเมล็ด ปัจจุบันมีเมล็ดพันธุ์จากธนาคารเชื้อพันธุ์ 53 แห่งทั่วโลกเก็บรักษาอยู่ที่ธนาคารแห่งนี้มากกว่า 750,000 ชนิด ส่วนใหญ่เป็นเมล็ดพันธุ์ข้าวเจ้าข้าวสาลีข้าวฟ่างและถั่วชนิดต่างๆทั้งนี้แต่ละประเทศที่ส่งเมล็ดพันธุ์มาเก็บรักษาไว้ที่ธนาคารแห่งนี้จะยังเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์เมล็ดพันธุ์เหล่านั้นอยู่ โอกาสนี้สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานเมล็ดพันธุ์พืชไทยสกุลถั่วเขียว เพื่อเก็บรักษาไว้ในธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกด้วย เมล็ดพันธุ์พืชไทยสกุลถั่วเขียวนี้เป็นเมล็ดพันธุ์ที่สถาบันวิจัยพืชไร่ และพืชทดแทนพลังงาน กรมวิชาการเกษตร กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จัดทำตามโครงการวิจัยการฟื้นฟู และเก็บรักษาเชื้อพันธุกรรมพืชไร่ในสกุลวิกนา ซึ่ง Global Crop Diversity Trust ก่อตั้งโดย Food and Agriculture Organization หรือ FAO สำนักงานใหญ่ณกรุงโรมประเทศอิตาลี ได้ทุนสนับสนุนการดำเนินการวิจัย องค์กรนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อฟื้นฟูเชื้อพันธุกรรมพืช โดยเฉพาะเชื้อพันธุกรรมที่อยู่ในสภาวะเสี่ยงต่อการสูญหาย หรือสูญพันธุ์ และเก็บรักษาพันธุกรรมพืช เพื่ออาหารและการเกษตรของทั่วโลกให้เป็นระบบในยามฉุกเฉิน หากมีการสูญหายไป ประเทศที่เป็นเจ้าของสามารถไปรับออกมาเพื่อทำการฟื้นฟูใหม่ได้ งานวิจัยนี้ดำเนินการระหว่างปี 2552 ถึง 2555 ทำการปลูกฟื้นฟูผลิตเชื้อพันธุ์รุ่นใหม่ และจำแนกลักษณะประจำพันธุ์ของพืชในสกุลวิกนา ซึ่งได้แก่ถั่วเขียว ถั่วเขียวผิวดำ ถั่วพุ่ม และถั่วป่าในสกุลใกล้เคียง จำนวนทั้งหมดรวม 734 พันธุ์ เมื่อปลูกฟื้นฟูเสร็จ เมล็ดพันธุ์ชุดหนึ่งส่งไปเก็บไว้แบบถาวร ที่ธนาคารเมล็ดพันธุ์พืชโลกสวาบาร์ด ราชอาณาจักรนอร์เวย์จำนวน 150 พันธุ์ และอีกชุดหนึ่งไว้ที่ธนาคารเชื้อพันธุ์นานาชาติประเทศไต้หวันจำนวน 529 พันธุ์ และอีกชุดเก็บไว้ที่ธนาคารเชื้อพันธุกรรมพืช สำนักวิจัยพัฒนาเทคโนโลยีชีวภาพ กรมวิชาการเกษตรจำนวน 734 พันธุ์ เพื่อสำหรับใช้ประโยชน์ในการปรับปรุงพันธุ์พืชต่อไป โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทย รายงานจากเกาะสวาบาร์ด ราชอาณาจักรนอร์เวย์ เวลา 11:30 น.ของวันที่ 13 มีนาคม พุทธศักราช 2556 ซึ่งช้ากว่าเวลาที่ประเทศไทย 6 ชั่วโมง สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง จากท่าอากาศยานสวาบาร์ดลองเยีย เสด็จพระราชดำเนินไปเมืองนีโอเลซุนเกาะสวาบาร์ดใช้เวลาประมาณ 30 นาที นายอูเลอเอยเซตผู้อำนวยการคิงส์เบย์เจ้าหน้าที่สถานเอกอัครราชทูตณกรุงสต็อกโฮล์มเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์ปฏิบัติการและวิจัยทางทะเลทรงฟังบรรยายสรุปเกี่ยวกับ Kings Bay เมืองนีโอเลซุน หน่วยงานอำนวยความสะดวกด้านการทำวิจัย เรื่องสภาวะสิ่งแวดล้อมขั้วโลกเหนือ เปิดโอกาสให้ประเทศที่สนใจเข้าไปเช่าที่ทำการสถานีวิจัย มีประเทศต่างๆมาตั้งสถานีวิจัยแล้ว 20 ประเทศทั่วโลก ทำให้เกิดการศึกษาโดยรวม และการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ การจัดเก็บข้อมูลที่สมบูรณ์ ถูกต้องแม่นยำ และนำไปใช้ประโยชน์ได้ เมืองนีโอเลอซุนเป็นเมืองขนาดเล็กอยู่ทางทิศตะวันตกเฉียงเหนือของสวาลบาร์ด คิงส์เบย์ใช้เมืองนี้เป็นที่ตั้งของสถานีวิจัย มีพื้นที่ดำเนินงาน 290 ตารางกิโลเมตร รองรับนักวิจัยได้เต็มที่ 180 คน ทำงานทั้งในห้องปฏิบัติการ และลงพื้นที่เก็บข้อมูลภาคสนาม เช่นเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงของธารน้ำแข็ง ปริมาณหิมะ และน้ำแข็ง ว่าแต่ละปีเปลี่ยนแปลงมากน้อยเพียงไร การสำรวจอวกาศและบรรยากาศ สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี ประทับรถยนต์พระที่นั่งและรถกระเช้า เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรสถานีเซพลิน ตั้งอยู่บนยอดเขาเซพลิน เหนือระดับน้ำทะเล 475 เมตร จะเก็บข้อมูลด้านอนุภาคในอากาศ มีการวัดก๊าซเรือนกระจก รังสีอุลตราไวโอเลต อนุภาค และพารามิเตอร์อื่น ๆ ที่สำคัญต่อเครือข่ายนานาชาติ เรื่องการสำรวจบรรยากาศ จากนั้นประทับรถขับเคลื่อนบนหิมะ เสด็จพระราชดำเนินไปทอดพระเนตรบริเวณสภาพพื้นที่ และจุดสำคัญที่นักวิจัยทำการสำรวจ เพื่อสังเกตการเปลี่ยนแปลงของธารน้ำแข็ง ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปอมุนเซนวิลล่าส่งร่วมงานเลี้ยงรับรอง ที่เอกอัครราชทูตณกรุงออสโลจัดถวาย ในโอกาสเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรนอร์เวย์ วันที่ 14 มีนาคม เวลา 9:20 น.ตามเวลาท้องถิ่น สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินจากโรงแรมที่ประทับไปสถานีเยอรมันฝรั่งเศสทรงฟังบรรยายสรุปการดำเนินงาน และทอดพระเนตรสถานีปฏิบัติการต่างๆ ได้แก่สถานีโคเว สถานีราบอต และสถานีคอเบล สถาบันวิจัยเยอรมันและสถาบันวิจัยฝรั่งเศส ร่วมกันจัดตั้งเพื่อทำงานวิจัยเกี่ยวกับขั้วโลก มีโครงการวิจัยทั้งระยะสั้นและระยะยาว เกี่ยวกับการวิจัยบรรยากาศ ชีววิทยาทางทะเลและทางบก และการวิจัยสภาพพื้นผิวโลก ลักษณะการวิจัยมีทั้งรูปแบบการตรวจวัดเดินทางสำรวจพื้นที่ การใช้บอลลูนตรวจบรรยากาศระดับต่างๆ การวิจัยด้านอุทกศาสตร์ และสมุทรศาสตร์ สำรวจธารน้ำแข็ง และติดตั้งระบบสำรวจธรณีวิทยาในขั้วโลก จากนั้นเสด็จพระราชดำเนินไปศูนย์การประมาณและวัดค่านอร์เวย์ ทรงฟังบรรยายสรุปเรื่องการวัดระยะส่วนต่างๆของโลก ด้วยการใช้ดาวเควซ่าเป็นจุดอ้างอิง เพื่อตรวจวัดระยะและค่าต่างๆของโลกและอวกาศ เรื่องการหมุนของโลกการเคลื่อนตัวของเทคโทนิกเพลสและการเคลื่อนไหวขึ้นลงของผิวโลก เวลา 11:30 น.สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปสนามบินเมืองนีโอเลอซุน ประทับเครื่องบินพระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินไปยังเมืองลองเยียบีเงนเกาะสวาบาดใช้เวลาประมาณ 30 นาที ถึงท่าอากาศยานสวาบาดลองเยีย จากนั้นเวลา 14:45 น.ประทับเครื่องบินของสายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ SK4425 เสด็จพระราชดำเนินจากเกาะสวาบาดถึงท่าอากาศยานทรุมเซอร์เมืองทรุมเซอร์ใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง35 นาทีและประทับเครื่องบินของสายการบินสแกนดิเนเวียนแอร์ไลน์เที่ยวบินที่ SK 4425 เสด็จพระราชดำเนินต่อไปยังท่าอากาศยานออสโลกาเดโมนกรุงออสโลในเวลา 19 นาฬิกาใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมง50 นาที หลังจากมีพระราชปฏิสันถานด้วยผู้มาเฝ้าทูลละอองพระบาทรับเสด็จแล้วสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีประทับรถยนต์พระที่นั่งเสด็จพระราชดำเนินไปโรงแรมคอนติเนนตัลที่ประทับ ในตอนค่ำสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปทำเนียบเอกอัครราชทูตณกรุงออสโลพระราชทานพระราชวโรกาสให้เอกอัครราชทูตณกรุงออสโลถวายพระกระยาหารค่ำ โอกาสนี้พระราชทานพระราชวโรกาสให้ข้าราชการสถานเอกอัครราชทูตและเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยที่รับราชการสนองพระเดชพระคุณในการเสด็จพระราชดำเนินเยือนราชอาณาจักรนอร์เวย์ครั้งนี้เฝ้าทูลละอองพระบาทรับพระราชทานของที่ระลึก โทรทัศน์รวมการเฉพาะกิจแห่งประเทศไทยรายงาน